สุดก็ตรงไหนวะ
หน้าสุดตรงนี้
อ๋อสุดตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวตรงนี้
เฮ้ยเฮียลอยด้วยเกมแม่งสมจริงจัดอะ
ใช่เดี๋ยวกูสตาร์ทเครื่องให้ เออนะเออนั่งนั่งนะ
อ่า
เอาไปบูมมึงนั่งหลังเลยบูมอ่าไป อ่าเครื่องติดแล้วมึงกด W เว้ย อ่าแค่ W แค่นั้นแหละเกมนี้แล้วก็ S เบรกเว้ย
โอเคพี่
เออ
โอเคไปพอแล้วเลิกเล่นนะฮะ
ไอ้บูม
<laughs>
เชี่ย
อ้าว
เอามันไม่ไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
โอ้
เอามันไม่ไปแล้วว่ะ
อ้าวมันตกไปมันตกไปเองด้วยเหี้ย
อ่ะอ่ะนั่ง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 
ดีแล้วดีแล้ว
ตัดเครื่อง
นั่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยตัวเสือกแดกดอกแดกดอกแดกอะ
เอาเอาเอานั่งดีมึง มึง มึงนั่งดีๆเป็นไหมอ่ะเอาไป
เอา
สตาร์ทเครื่องไอ้บูม เฮ้ไปเลย
let's go
ค่อยๆไป
เออ
ค่อยๆกูบอกค่อย
นี่กูไม่ค่อยหรอ นี่กูก็ค่อยๆอยู่แล้วเนี่ย
เบรกเบรก
ๆค่อยๆค่อย
อ้า พี่ไป พอโอเค
ๆกูบอกให้ค่อยๆไอ้เหี้ย
เข้าใจยังเข้าใจยังเข้าใจจุดประสงค์เกมยัง
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเอาไป
ไม่แล้วแล้วแล้วมึงดูแล้วมึงดูมึงมึงมองไปตรงนู้นเห็นปะตรงนู้นเห็นไหมมองไปตรงนู้นเห็นปะนั่นคือทางมันด่านที่มึงต้องผ่านทั้งหมด
โอ้โห
แล้วพลาดก็ไม่มี checkpoint นะ
ฮะ
<laughs> ไม่มี checkpoint นะพลาดก็คือมันรีใหม่นะ
โอ้โห มึงเล่นกันได้ยังไงนะกูถามจริงเหอะ
<laughs> เล่นกันอยู่สองชั่วโมงเอ้ยชั่วโมงหนึ่ง
เอา
ไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้เหี้ยมันตกรางพี่
เอาตกรางเหรอ
ไม่เอาตกแล้วโอ้
เอาไปเอาไป
หวยรถไฟเกมเฮียนี้เกมอย่างเฮียเลย
พังยิงยิงทิ้ง ให้
ยิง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 ดิ
รอก่อนรอก่อน ไอ้บูมไอ้บูม
ไอ้เอา ไอ้เหี้ยตาย
ก็ยิงกันคันเก่าให้ระเบิดเลยเพื่อน
เอาคันนี้ไปคันนี้ไปคันนี้ไป
ไปไงเนี่ย
ไปเลยไปเลยสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง
เอาทำไมมาฝั่งนี้อ่ะ
เออ
ได้เหมือนกันทางเดียวกัน
เอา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 สตาร์ทดิสตาร์ทดิเอา
เอา เอาออกไป
ค่อยๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่ เบรกได้นะกด S อ่ะเออนั่นแหละเออเอาว่า เนี่ยตรงนี้ยากสุดแล้ว
เกมนี้มันยากตรงไหนเนี่ยพี่
<laughs>
ถ้าเราทำถ้าเรา
มึงเห็นข้างหน้าไหม
มึงใช่กู
ยูโรรอบเดียวก็ผ่านแล้วเนาะใช่ไหม
ทำเดียวพอพี่ อ่าเป็นไง
นี่ไง
มันยากตรงไหนวะ
นี่ไง เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอาอะไรไปยากเกมนี้ โห
<laughs>
ไอ้เหี้ยด่านนี่มันให้กูผ่านเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
ไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
มันไปได้จริงๆเหรอ
เฮ้ยใจเย็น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 
ไปได้ไปได้
เราต้องมันเป็นเกมฝึกความอดทนยูโร
กูขับช้าไปแล้วรถไฟมันไหลตกอะดิ
ก็กด W ดิ
ความเร็วสักประมาณสิบสิบสี่สิบสามสิบสี่ไป
ก็กูกดอยู่เนี่ย โหนี่ความเร็วอยู่ที่สี่เองเนี่ย เหี้ยผมต้องมานั่งดูรถรางแล้วก็ต้องมานั่งดูเลขเลข speed ด้านล่างไอ้เหี้ย
<laughs>
กูกลัวแม่งเกินไม่มากกว่านี้เดี๋ยวแม่งตกรางไอ้เหี้ย
มีชีวิตเดียวยูโร ลงเริ่มใหม่ได้ยูโร
ถ้าถ้าถ้าล่วงนี่คือตายหมดสามคนนะ
ไหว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 
เออตายกันหมดสามคนนะ
ไหวไหว
มึงคือกูชีวิตกูสองคนอยู่ที่มือมึงแล้ว <laughs> ไปไปไป
<laughs> ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้แหละเออตรงนี้ชิวๆ
ใครๆก็ไว้ใจกู
ไปไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
เออ
อย่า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 
เฮ้ยตุกตุกเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงแต่อย่าช้าไปเอ้ยแต่อย่าเร็วไปเออ
เอาดูหน่อยอ่ะ โอ้ เห็นไหมเนี่ยกูว่า
เฮ้ยมึง อ่าอ่าเดี๋ยวพอมึงเห็นโค้งข้างหน้านี่ไหมโค้งข้างหน้านี่ให้เบรกเหลือความเร็วแค่สี่พอ
ตรงไหน
เนี่ยพอพอเลี้ยวเลี้ยวเสร็จเบรก
ไปอีกไปอีกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เบรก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 
เบรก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  ไฟช้าช้าไฟช้าไฟช้า
ทำไมอ่ะ
ยูโรยูโรช้ายูโรช้าช้า
ทำไมอ่ะ
ยูโรยูโรช้าช้าเออเออเออได้แล้วได้แล้วเออ
เดี๋ยวไปเลยเพื่อน
เออ
เอาว่ะเราผ่านจุดแรกมาแล้วเออนี่ไงจุดที่กูกับบูมติดไปเลยสู้
อันนี้อันนี้ตรงยาวได้เลยใช่ไหม
ๆลงยาวเลย
โอเคผมขับขับขับร้อยเลยนะ
เตรียมเบรกแล้วนะ เตรียมเบรกแล้วนะ
เบรก
เบรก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 
เบรก เอเพื่อนค่อยไป
อ่า
เออ
โอ้กูเวียนหัวว่ะไอ้เหี้ยพวกมึงเล่นกันได้ยังไงเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ยเบรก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 มึงเห็นมึงอย่าอย่าความเร็วอย่าเกินสิบความเร็วอย่าเกินสิบนะความเร็วอย่าเกินอย่าห้ามเกินเลยขาดนะ
อย่าเกินสิบอย่าเลยสิบ
นิดเดียวไม่ได้เลยเหรอ
นิดเดียวไม่ได้เลย นิดเดียวปุ๊บแล้วรถระเบิดเลย
ฮะ
รถไม่ได้ระเบิดมันจะมีตำรวจมายิงไอ้เหี้ยตำรวจมาไอ้ยูโรมึงเกินสิบไปเลยไปเลยไปเลย
อยู่เลยอยู่ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลยไปเหยียบไปดิเหยียบเหยียบเหยียบไอ้ยูโร
เอ้า ไม่ได้
ยูโรเหยียบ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 
เหยียบไปเลยเหยียบ
ได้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 
เหยียบเร็ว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 ไอ้เหี้ย
ได้
เบรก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 
บุมไอ้เหี้ยบุมไอ้เหี้ยบุมเฮ้ยเรารอดไอ้เหี้ยเรารอดเบรกเบรกรอดเลยเบรกเบรกเบรก
หุย กดแล้วกดแล้วได้แค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้
เบรก
ชิบหายละ ชิบหายละ
โอ้
เอ้าเอ้าไอ้บูม
ไอ้โย
เอ้า
โอ้โย
เอาไงต่อ
เก๋
เมื่อกี้มันแค่ครั้งแรกไง
อ่า อ่าเมื่อกี้ครั้งแรกแต่ครั้งแรกไปไกลมาก
ใช่ไหมบอกแล้ว
พวกกูนี่พวกกูเป็นสิบร้อยล้านรอบไปเที่ยวกว่าจะไปถึงกันนั้น แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรเครื่องสตาร์ทรอบแรกมันต้องดับวะเฮ้ยอย่าตกรางอย่าตกรางเออ
เหมือนเดิม
ไป
ค่อย
ใช่ไหม
เลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจับใต้สะดือมึงเอง
ไปหนุ่ม เออเดี๋ยวเดี๋ยวขับอีกคันไปเป็นเพื่อน
อ่าโอเคโอเคโอเค
เผื่ออันนั้นเราต้องสละมันนะพี่
อ่าเราเราแบบมีสำรองนะ เดี๋ยวเราไปกันสามคันเลยแต่กูมาขนาดนี้แล้วไปเถอะ
โอ้โหพี่มาขนาดนี้แล้ว
<laughs> มาขนาดนี้แล้วยูโรยูโร
ฮะ
ยูโรยูโรยูโร
ฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ <laughs> มีสองขบวนไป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 
กูไม่ชอบอย่างที่นี้มันเสียเวลา
<laughs> ขับเร็วได้ตรงเนี้ยอย่าอย่าเกินสิบสามเอ้ยอย่าเกินสิบสี่พอ
ทนไอ้หนุ่มอดทน
มาแล้วไอ้บูมตามมาแล้ว ปัญหาคือไม่ใช่อะไรมันไม่มี checkpoint นี่แหละไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยมันควรมีด้วย ไอ้เหี้ยเกมฝึกความอดทนชัดๆเลย
เขาบอกเกมง่ายมากผ่านได้แค่ปุ่มเดียว ผ่านได้ในปุ่มเดียวก็คือ W
ใครมันไปสรรหาเกมเหี้ยนี้มาเล่นเนี่ย กูรู้แล้วไอ้บูมแน่เลยเหี้ย
กูก็เหี้ยละ
พี่ไฟเหรอ ไอ้ปกติเพ
พี่เราเราต้องไป
ก็
เพเพไอ้
เข้า
ก็
ปกติ
กับคน
ก็มันก็ก็ชื่อเซิร์ฟมันแบบว่าแค่ขับ
เราต้องไปเล่นกับคนในเซิร์ฟที่มันโคตรป่วนไอ้เหี้ย
โอ้โหนั่นน่ารำคาญที่ไหนเลยเหี้ย
แล้วมันมีไอ้พวกขับตกตายเองระเบิดอีก
มันมีพวกที่แบบมาขัดขวางเราอะนั่นนะโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ย
เออไอ้ตรงตรงนู้นต้องต้องทำยังไงนะ
ไอ้ไอ้พวกรถระเบิดอะพี่ผมชอบพวกนั้นอะ
ความเร็วอย่าเกินอย่าเกินห้า
อย่าเกินห้า
กิโลกิโลแต่แบบ เออเออเออ
ต้องเท่าไหร่อ่ะ
อ่าโอเคไปแล้วแหละสบายแล้วเออเอาว่า ไปอันนี้เหยียบยาวเลยจนถึงใกล้แล้วค่อยใกล้เบรก
โอ้ย
แบบสิบเอ็ดปุ๊บรีบ
มันได้นั่นแหละแต่มึงต้องซิ่งหนีแบบเมื่อกี้แล้วรถก็จะติดแบบเมื่อกี้ไง
สัตว์เอ้ยงั้นเอาใหม่ไปหนึ่งไปหนึ่งรอรอจอจอเฮ้ยมันเกินสิบอยู่มันเกินสิบอยู่
เออ เบรก โอเคโอเคไม่มีตำรวจไม่มีตำรวจได้อยู่
เนี่ยผมพยายามให้มันอยู่ที่หกที่เจ็ด
<coughs> เออไอ้บูมตามมาแล้วไอ้บูมอย่าเผลอชนนะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยตรงนั้นทำไมทำไมวะไอ้ยูโรมันยังขับมาได้กูแม่งตกรางตรงนั้นตลอดเลยมันขับยากจัง
พยายามอยู่พี่
อ๋อโอเค
ไม่ใช่กดรัว
อย่ากด A กับ D นะ
ทำไมอ่ะ
ระเบิด
ลองขอลองได้ไหม
อย่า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 โซนอย่าโซนอย่าโซน
<laughs> โอเคโอเค
อ่าไอชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยคันนั้นมันติดไอ้ยูโร
อ้าวเฮีย
ยูโรมึงมึงกด
ยิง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 
A ยิง A กับ D มันยิงได้มึงเข้าไปใกล้ๆอะ
เอก
เอ้ยกระโดดออกมากระโดดออกมา
เอกับ อ้าวไหนบอกให้ยิงไง
ตายตายตาย
ยิง ยูโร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 ถอยหน่อยถอยได้ไหมถอยหน่อยบูมอย่าเพิ่งลงมาไอ้บูมไอ้บูมยิงยูโรยิงยูโรยิงมึงมันเห็นมันต้องให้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 รถหันไปข้างหน้าแล้วมึงยิงมันหน่อย
บูม ไอเชี่ยไม่ได้อ่ะพี่ถ้างั้นมันต้องใกล้อ่ะ
งั้นงั้นงั้นออกออกค่อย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 ๆใจเย็นใจเย็น
งั้นเดี๋ยวกูเอง หยุดมึงไม่ไม่มึงมึงมึงเดี๋ยวกูกูเองกูเองกูเอง
เดี๋ยวผมเอารถไว้ข้างบนแป๊บนึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
พี่ไฟ
เออ
กูช่วยเหลือพวกมึงเอง
รถรถไฟตกรางแล้วตกตกตกรางแล้ว
กูเอง
อะไรนะ
มันมัน
ไอ้ยูโรเฮ้ยอย่าได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ยูโร
มันมันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เยอะติดสองคันเลยจ้ะ
เฮ้ยกูลืมไอ้เหี้ยวันกลับไม่ติดไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้แล้วรถข้างหน้าเราก็ติด
เออ
เอา
เอาแล้วมันเป็นคุยอะไรอ่ะเอาไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็น้คุยอะไร
เอา ไอ้เหี้ยเอ ย
เฮ้ยเรายิงได้ไอ้คันข้างหน้าเรายิงได้
ไปเดิน ไปจัดการดิ
เฮ้ยเออได้แล้วได้แล้วเออ
เอ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
คือ
ยูโรมึงต้อง start engine ก่อนนะเฮ้ยเอออะไร
พี่เห็นผมได้ไงอ่ะ
โอ้โหกูอยู่นี่มึงก็เห็นกูได้
อ๋อ
ไอ้บูมเราต้องเราต้องหาวิธีการจัดการกับสถานการณ์นี้มา
ผมเอารถดิผม
อ๋อเออว่าเราใช้ยูโรมึงขวาเราจะเราเราจะพังทั้งสามคันนี้ทิ้งด้วยยูโร มึงเราต้องใช้รถของมึง
นี่มันพังไม่หมดมันพังไม่หมด
ไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูมบูมเบรกไอ้บูมเบรกไอ้บูมไอ้บูมเบรกไอ้บูมเบรก เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยหายไปหนึ่งคันแล้วปุ้ม แล้วมันดึงดึงดึง ยูโร
ไอ้เหี้ย
แล้วดูยูโรดิยูโรเออ
กำลังพยายามเคลื่อนให้อยู่เนี่ย
เอาลงด้วยแล้วมึงถอยแล้วพี่อะไรไอ้บูม เฮ้ยบูมหรือว่าเราโกงเรา
มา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 
เราขับถอยหลังไปได้ปะเราขับถอยหลังไปเลยอะ
ไม่ได้ ขับถอยหลังไปก็ตกไงพี่มันคนละรางกัน
อ๋อ อ๋อเออว่ะ
โอ้ยเฮียปัดไป first person แล้วกูตาลายวะไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยยูโรมันจะมาถึงแล้วนะเรายังแก้ไอ้เฮียนี้ไม่ได้เลย
ถ้าชนมันจะระเบิดอะดิ
อะ
อะไรอะ
ชิบ
กิโล
ชิบหายแล้ว
เรียบร้อยไอ้คุย นั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะคือต้องช้านะเหี้ยอ่ะเรียบร้อย
เอ
แม่ง่
อ
ทัก traffic jam อยู่สองที่
แต่
<laughs>
ไอ้เหี้ยติดสามคันแล้วตอนนี้เอาไงอ่ะ
เอาว่าเราแก้ได้เอายูโร
แล้วตรงที่ผมติดผมจะแก้ยังไงอ่ะ
มึงยิงมันเลย
เฮ้ยพี่ระวังตก
ไอ้ไอ้ไอ้
เหี้ย
สวัสดียูโร <laughs> มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นแท็กซี่ให้เองเฮ้ยขับไปสองคันเลย
<laughs> โอเค เอาคันได้เหรอได้
มาแล้วอัด
เออ
อ้าวสรุปตายหาหมดตี้เลย
<laughs> ระเบิดไหมระเบิดไหมมันระเบิดไหมมันระเบิดไหม
เด็ก มันไม่เป็นไรเลยไปเพื่อนเดี๋ยว ไปเลย
รถไฟสามคันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยติดอยู่หลายที่เลยนะเนี้ย <laughs> เป็นไงกลัวแล้วคอนเทนต์ไอ้สัตว์
เร็ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ้า
<laughs> No
เฮ้ยแต่กู test
no
แต่กู test ได้แล้วความเร็วสิบหกขึ้นได้เร็วมากแล้วบูมมาอยู่ตรงนั้นแล้วเหรอมันขับไปแล้วไอ้ ไอ้ยูโรตกอีกแล้ว
คุยตอนแรกๆก็ใจเย็นนะเว้ยหลังๆแม่งกูเริ่มใจร้อนแล้วไอ้สัตว์
หลังๆเริ่มใจร้อนแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยมันแบบพอมันผ่านแล้วมันอยากไอ้เหี้ยกูอยากไปถึงไวๆอ่ะ
อะไรโรพี่คำนวณมาให้แล้ว สิบสิบสิบไม่เกินสิบหกไอ้ตรงไอ้ตรงหมุนนั่นขับได้
ต้อง
<laughs> เข็ดแล้วเดี๋ยวตายอีก
แล้วจะเอายังไงกับไอ้รถที่ติดอ่ะ
ลองยิงระเบิดมันทิ้ง
กูทำให้
อะ
กิโล
หายแล้วพี่ทำไมอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
คือ ติดอีกแล้ว ติดจุดเกิดด้วย
มึงติดควยอะไรเยอะแยะวะ
เออไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยติดตรงจุดเกิดด้วยอะทำไงอะไปไงอะเอาตกไปแล้ว
เอาคันอื่นเอาคันอื่น
นี่ไงความเร็วความเร็วเป็นของปีศาจ
เชี่ยถอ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 ย
จุดเกิดบักแล้ว
เฮ้ยไปได้แล้วใช่เฮ้ยเรารอดแล้วว่ะฮีโร่ เคลียร์
และตรงนั้นน่ะ
ไม่เคลียร์
เอาไอ้เหี้ย
มึงซูมออกไกลๆได้นะเว้ยแต่มันก็มันก็แต่มันก็จะคุมคุมยากตามไปแล้วบูม
แม่งเวียนหัวจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบูมบูมบูมอ๋ออ๋อเอาว่ะรอบนี้เรามีสามคันเลยว่ะเราเราแบบสำรองมาเยอะแล้วยูโร
มีข่าวร้ายอะ
ยูโร อะไรอ่ะ
ไม่โอเคไม่มีละ
ไอ้ไอ้สัส
แต่ตอนแรกคิดว่าล้อมันจะตกไอ้เหี้ยล้อแม่งแบบอยู่ยุงหยิงอ่ะ
อย่าลืมนะความเร็วตรงนั้นนะ
ชิบหายละพี่ไปปุ๊บชิบหาย ชิบหายแล้ว
ยูโร ไอ้ยูโรไอ้ยูโร ไอ้ยูโรพวกกูช่วยมันนะ
เบรกดีไอ้เหี้ยเบรกเบรก
ชิวชิ
หยุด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 
ว
อ่าชิวชิวเบรกฮะเฮ้ยแต่รถมึงไหลไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูม
ดูดูดูพี่
<laughs>
เฮ้ยเออว่ะชนใช่ไหมระเบิดตึ้มเฮ้ย
เฮ้ย อ่ะเฮ้ยอาติด
เฮ้ย
อย่
อีกอัน
เอาได้ได้ได้
เอามาติดอีก
า
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
อันนึงแต่มาติดอีกอันนึงอ่ะแต่มาติดอีกอันนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ
มันติดัเดี๋ยวมันหายไป
นนั้น มันหายปะวะรอแป๊บนึงก่อนโอ้หาย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะรอบรอบนี้เราต้องห้ามพลาดทุกคน
ไฟเร็วๆพี่ผมจะถึงพี่แล้วล่ะ
เบรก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 วิ เอ้ยอย่าลืมเบรกไอ้เหี้ยเอ้า
อ้าว
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly.